ท่านว่าการอุบัติขึ้นเป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนเต่าตาบอด ที่ว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทร นะ หนึ่งร้อยปีจะขึ้นมาครั้งหนึ่ง โอกาสที่เต่านั้น จะขึ้นมาตรงกับห่วงแล้วพอดี โอกาสนั้นเป็นไปแทบไม่ได้เลย ยากมากในการเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์แล้ว โอกาสที่จะได้ทันพระพุทธเจ้าก็ยากอีก นะ แม้เหมือนพวกเรา แม้นไม่เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า แต่โอวาทคำสั่งสอนของพระองค์ก็ยังมีมาอยู่ เพียงได้เห็นนี่ก็เป็นของยากแล้ว เราก็ไม่รู้เลย คนที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วจะเกิดความเข้าใจเกิดความกระจ่างแจ้งก็ยาก ได้เห็นแล้วจะไปนั่งใกล้ๆก็ยากเห็นไหม ได้เห็นแล้วจะเข้าไปนั่งใกล้ๆได้ฟังธรรมได้ฟังแล้วจะกระจ่างแจ้งจะหายสงสัยก็เป็นของยาก นะ เมื่อกระจ่างแจ้งแล้วจะน้อมไปปฏิบัติก็เป็นของยากไปอีก เราก็มาเห็นว่าโอ้เป็นลาภอันประเสริฐของเราแท้ นะที่ยังมีครูบาอาจารย์ดำรงรักษาไว้ รู้สึกขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านดำรงรักษาไว้ ในทางอันประเสริฐ ทางที่เป็นทางแห่งความร่มเย็น ทางที่ออกจากการยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้ น่าอัศจรรย์จริงแท้หนทางนี้ นะพอมองย้อนกลับไปพิสูจน์ดูชีวิตที่ผ่านมา เราไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตเราไปไหน วนอยู่ในสังสารวัฏด้วยความไม่รู้ เมื่อเราได้มีโอกาสศึกษาปุ๊บรู้สึกว่าเป็นลาภอันประเสริฐของเราแล้ว นะ เธอพร้อมแล้วหรือ หนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียว หนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายหนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้ในระหว่างการเดินทาง เธอพร้อมแล้วหรือหนทางนี้เท่านั้นแหละ ที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ไปได้ เธอพร้อมแล้วหรือ เห็นไหม การเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือการที่เราได้เรียนรู้ในการออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ตามพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเมื่อเรามองดู ไม่ใช่ว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง และนึกอยากจะบวชแล้วจะสามารถบวชได้เลย เห็นไหม มี หน้าที่มีความรับผิดชอบบางคนติดลูกบางคนติดหนี้บางคน นะโอกาสที่จะได้เห็นโอกาสที่จะเกิดความกระจ่างแจ้งโอกาสที่เราจะรู้จัก หนทางที่ออกจากการยื้อแย่งแข่งขันมันแทบไม่มีเลย นะแต่ทางนี้เปิดต้อนรับพวกเราอยู่ เราอย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องง่ายเห็นไหม แท้จริงแล้วเป็นเรื่องยากมาก นะ ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐของมนุษย์ผู้มีโอกาสที่ได้เห็นได้ยินได้ฟัง และได้มีโอกาสออกบวชตามพระพุทธเจ้า นะ